คราวนี้เนี่ยก็อยากให้ยอดอะลองถามแทนผู้ชม
อือฮึ
ทางบ้านนะว่าเออผมคือใครอะไรแบบเนี้ยหมอสุขภาพเพศอะไรแบบเนี้ยถามเองตอบเองเลยดีไหม
อืม <laughs> เออเออเออจริงๆอ่ะอ่ะอย่างพอได้มาคุยกับหมอช่วงหนึ่งใช่ไหมเออก็เลย
อืม
มีศัพท์คำหนึ่งอ่ะที่ได้ที่เพิ่งเคยได้ยิน
อ่าครับ
ก็คือคำว่าเวชศาสตร์ครอบครัวคือก่อนหน้าเนี้ย
อ่าบริษัทครอบครัว
เคยได้ยินคำว่าเวชเวชศาสตร์ชะลอวัย
อ่า
อ่ะก็ก็ก็เคยได้ยินมาสักระยะหนึ่งแต่พอมารู้จักกับหมอ
อืม
มันมีคำว่าเวชศาสตร์ครอบครัวขึ้นมา
ครับ
ไอเวชศาสตร์ครอบครัวของหมอเนี่ยมันคืออะไรอ่ะ
คือเวชศาสตร์อะแปลว่า medicine ก็คือเป็นทางการแพทย์เนาะ
อือฮึ อือฮึ
ส่วนครอบครัวเนี่ยมันก็คืออย่างที่รู้ว่าแหละก็คือมีพ่อแม่ลูกเนาะหมายถึงว่าก็คือทุกกลุ่มคนทุกกลุ่มวัยนั่นแหละเออก็คือสามารถที่จะดูแล
อือฮึ
อ่า unit เล็กๆเนี่ยได้หมดเลยดูแลสุขภาพตั้งแต่เด็กยันแก่
หมายถึงว่าหมอเนี่ยสามารถดูแล ลูก
อ่า
สามีภรรยาในครอบครัวครอบครัวหนึ่งอะได้
อ่าใช่